โอ้โอ แม็กอาเธอร์ โจ้ฝากชีวิตไว้ด้วย เดี๋ยวข้างหน้าพี่จัดการให้ ไม่เห็นใครให้ยิงเลย เราดำยาวๆฮะ ไม่ต้องรีบ ซีวีอยู่ข้างหน้าครับ เราน่าจะไปถึงพอดีแหละ ว้าว เรียบร้อย เดี๋ยวฉันประเคนให้ ถึงเวลาแล้วแหละ แตกไส้หนู ขึ้นมาปล่อยจรวดไง โถ่เอ้ย อดฆ่าแม่งเลย ไม่ฆ่าก็ได้ อุ้ย มันเอาอะไรยิงใส่ผมวะเนี่ย ไอ้นี่มันรู้เยอะ ไอ้นี่มันรู้เยอะ อีกี้มันเป็นสกอย ปังปังปัง <laughs> สะใจว่ะ สะใจ สะใจบอกเลย อุ้ย เรือดำน้ำไม่เอาผม ชิบหายแล้วผมอยู่ต่อไม่ได้ อยู่ต่อไม่ได้ฮะ มึงจะกันได้ทุกลูกเลยเหรอ เออ ก็ว่าอยู่ ไม่ได้เราปล่อยเรือดำน้ำไปก่อนนะ อย่าไปยุ่งกับมัน เราอย่าไปยุ่งกับเรือดำน้ำนะ โอ้โห ทีมผมแตกหมดสังแตกคู่เลย อยู่ไกลเกินว่ะ โอ้โห อยู่อย่างไกลอ่ะ ไกลเกิน ไกลไปไหนก็ไม่รู้ แล้วถ้ามันฆ่าเสร็จมันจะไปไหนต่อ ไปทางขวา โอเค ผมจะต้องเจอตรงกลางซ้ายขวานะ ผมไม่รู้จะรับ damage ยังไงดี ตั้งแต่ทำใต้น้ำใสสะอาดขึ้นนี่ก็ดูฮึกเหิมขึ้นมาเลยนะ โอ้ไทยห้าห้าเอไป เอาไปแดกไป รู้เยอะด้วยนะ มีถอยด้วย ไปต่อหรือพอแค่นี้ เขาไม่เห็นผม แต่ผมมาเห็นเขา ดังนั้นให้เขาปวดใจกับอันนี้ก่อน เอาดิ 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 มาสู้กันหน่อยดิ มา เอ้ย กดผิดไอ้ห้าไปกดโอ้โหแตก กูแตก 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 โอ้ห้าห้าเอด้วย เออ ตอร์ปิโดกูแรงเว้ย ตอร์ปิโดผมแรงเนี่ย มันจะหนีไปละ แม่งหนี โอ้ย ผมเบื่อการหนีมากเลย จะคายมันแตกๆไปได้ไหม จะบอกว่าแพ้เขาอ่ะ เออ แปลกอีกแล้ว แล้วผมจะฆ่ายังไงผมไปขวาก่อน ผมรู้สึกว่าฝั่งขวานี่น่าจะได้ ใครจะโดน เอ็กซ์ ห้าหนึ่ง คนแรกครับ ปัง รอดว่ะ ถ้าบินเร็วก็รอดอ่ะ ใครบินวะ อ๋อ ไอ้ซูเปอร์เฟสมา กูรอดแล้ว ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ ยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆบอกเลย ยิงรัวๆเอาไอ้แม็กอาร์เธอร์ออกอีกเวรกรรม แม็กอาร์เธอร์ออกความชิบหายบังเกิด มันพยายามยิงผมว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมดำก่อน อุ้ยทุกคนเล่นผมว่ะ ผมต้องดำแล้วไม่อยู่ไม่ได้แล้ว แม่งคงบอกเอ้ยทำไมพวกมึงไปไหนกันหมดอะเฮ้ย มึงไปไหนกันหมดยกตี้ โอ้ my god ทีมผมไปไหนกันหมดครับ <laughs> หมดแรงเลย หมดแรงเลย เป็นล้านเลย โอ้โห โอ้โห ท้อแท้ ยกเลิกตี้หกแสนคนเก็บคนเดียวเลย มารอบนี้น่าจะได้อยู่ เฮ้ย ดึกดึกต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 ึกหมดเลยเนี่ย เอาวะ เดี๋ยวเฟสมากัน ซี วี หน่อย เดฟ ซี วี เอาวะโผล่มาอย่างงี้ ส่งเสียไปก่อนเลยหนึ่งลูก ไปอีกหนึ่งลูก ไปอีกหนึ่งลูก ไปอีกลูก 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 โอ้โห ไม่กดพุอย่างนี้ ไปอีกลูกเลยรัวเลย เทคนิค พวกเหนียว flare นะฮะ ต้องอย่างนี้นะ ต้องยิงไปอย่างนี้ ต้องยิงห่างกันทีละลูกงี้ เหนียว flare ใช่ไหม เหนียว flare ใช่ไหม เหนียว flare ใช่ไหม พวกเหนียว flare ต้องโดนอย่างนี้นะ เหนียว flare ใช่ไหม เหนียว flare ใช่ไหมครับ ผมจัดให้ เหนียว flare เหนียว flare พวกเหนียว flare ต้องโดนนะฮะ เอายู missouri ก่อนเลย เฮ้ย ไม่เอา missouri missile เคลียร์เรือน้ำมา งั้นต้องจัดเหนียว flare ใช่ไหม เหนียว flare ไหม ถ้าไม่เหนียวก็ไม่เก็บ เหนียว flare ไว้มันเหนียว flare missouri เหนียว flare มาก ผมยิงไปแสนเจ็ดแล้วว่า มันยังไม่ปล่อย flare เลย เหนียว flare จริงอะไรจริง เฮ้ย มันขับเรือหนีผม <laughs> มันลืมหรือเปล่ามันมีซีวีอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยฮะ โอ้โห เป็นไง พวกเหนียว flare ต้องโดนผม <laughs> ไปฮะ ไปทางขวาครับ ไปทางขวา ผมบอกเลยว่าผมจะจัดการคนที่ชอบใช้ไม่ชอบใช้ flare นะ อ่าไคโอหวัดดี โอ้โห มึงประมาทมากไอ้นอน กดพุมา มึงตาย กูบอกเลยมึงตาย เองประมาทกับ tier สามมากไอ้นอน ยิงรัวๆบอกเลย เบ๊หายไป อ้าว ใครเอาไปแดกอ่ะ ทำไมทำอย่างเงี้ย งก flare ด้วย งก flare ก็จัดไปฮะ งก flare ก็จัดไป งก flare หรือเปล่า ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหก อ๋อ ศูนย์เจ็ดหกเหรอ งก flare หรือเปล่า หรือว่าคุมเครื่องบินอยู่ ฉันยิงทีละลูกนี่บอกเลยว่าชิบหายเกมเมอร์ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รวย ถ้าเป็นฟาร์มนี่เขาเรียกรวย เฮ้ย คอนติเนชั่น ไม่ได้แล้ว ชิบหาย ไม่มี ไม่มีนี่เลย โอ้เอ็มสามเอ็ดด้วย โอ้เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด ไอ้ห่าเอ้ย กูเกือบไม่รอด แล้วตีกูหายไปไหนหมด อีกี้มันเป็นสกอยนี่ไง กูเกือบโดนแล้วอีกี้จะเป็นสกอย อ้าว แล้วกูโดนคนเดียวเลย แม่งรอดจริงๆได้ไงวะเนี่ย รอดได้ไงวะไอ้ห่าเอ้ย อ่าเฮือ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 โอ้โห กูเก็บคนเดียวเลย พี่น้องครับ ผมเก็บคนเดียวเป็นล้านสาม damage ยังขึ้นได้อีกนะ เดี๋ยวรอตอร์ปิโดไปถึงก่อน ถึงหมดยังวะ โอ้ให้ตายแต่ทีมผม